โอเค ก็ กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ ร้านขายสัตว์เลี้ยงแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่นะครับผม
Okay.
ซึ่งจะเป็น กาดนะหรือว่าเป็นตลาดนั่นเองนะฮะ ตลาดแห่งนี้ก็จะอยู่ติดใกล้ๆกับ เมย่าเชียงใหม่นะครับผม
Wow.
ที่มาในวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะพาทุกคนเนี่ยไป เดินเที่ยวเล่นกันชิวๆนะ พาไปกินอาหารอร่อยๆนะครับผม เอาละพอผมเดินมาสักพักหนึ่งนะ ก็เป็น ลักษณะกว้างๆแบบนี้เลย มองมาทางขวาก็จะมีร้านอาหารของเกาหลีนะฮะ อีกด้านหนึ่งนะครับก็จะเป็น ลานกว้างๆนะครับ ให้เรา ซื้อของกินนะ ก็ลองเดินดูสักรอบหนึ่งนะครับผม เพื่อตัดสินใจในการกิน
เลือกเลยเจ้า ไม่เท่าไหร่คะ 10 บาททุกอย่างเลยค่ะ ทุกอย่าง10 บาท
เอาเนื้อดิ โน่นเอาเนื้อเอาเนื้อ พอละ100เดียวพอ ร้านส้มตำ
ตำซั่ว ตำซั่วตำปู
ปลาร้าปูปลาร้า เอาปูปลาร้าครับ
จ้ะลูกเขียนให้ยายแป๊บนึงนะ
ได้ครับ
ยายจะลืมลูกอีกแล้ว
งานนี้มีโอนอะ เดี๋ยวโอนเอง เอาน้ำอะไร
จ้ะอะไรลูกเลือกอะไรถอดมีข้างบน
น้ำเปล่า
จ้ะ
แล้วแต่
จ้า เดี๋ยวนะ จ้ะ ลูกกินอย่างค้าอย่างหายไปจนเหมือนนะพี่
ตำกุ้งสดค่ะ
จ้าลูกเขียนให้ยายแป๊บนึงนะคะ
คืออะไรกินหมดเหรอ โอเคครับผมก็นั่งรออาหารกันสักพักหนึ่งนะ เต็มปาก